ปู่กระสันถึงไก่ในไพรพฤกษ์ ปู่รำลึกถึงไก่ ไก่ก็มา ปู่ฮู้กี่คณา กี่หมู่ ปู่เลือก ไก่ตั๋วงามทรง สามวัย สามแฮง
ขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่เมืองสอง หลวงพ่อมหาดิเรกพุทธยานันโท ได้ตีความถึงเมืองสองไว้ว่า เมืองสองก็คือเมืองคู่ มีชอบก็มีเกลียด มีอร่อย ก็มีไม่อร่อย มีหอมคู่กับเหม็น เป็นต้น ที่เมืองสองนี้ ทุกท่าน จะได้พบกับ นางรื่น นางโรย
นางลื่นโรยหัน ยกโยกรไหว บททออนสองนอไทย สองปี้เลี้ยงสองไหว สองแม่ ทูลแถลง ข้าเจ้านางรื่น ข้าเจ้านางโรย สนองนาดความใคร่นา ความอยากของเพื่อนแพงพาจักหามาฮื้อสมหวังป้องใจ ใครได้ก็ได้ นางรื่น จื้นชีวา หากบ่ได้ดังสมหวังปอง นางโรยกะมองเศร้าสลด ตุกน้อย ตุกใหญ่ อยู่ที่เฮาสองพี่เลี้ยงเจ้าข้าเฮ้ย
ถัดจากเรือนของนางรื่นโรย ก็จะเป็นคุ้มปู่เจ้าสมิงพราย ที่ประกอบด้วยฐานแปดเหลี่ยม อันเป็นสัญลักษณ์ของมิจฉาว่าคนแปดเหลี่ยม หลวงพ่อมหาดิเรกพุทธยานันโทได้อธิบายไว้ว่า เราต้องมนต์ของปู่เจ้าสมิงพรายมานานแล้ว มีทุกข์กันทุกวันนี้ ต้องรับผิดชอบ เรื่องบ้านช่อง เรื่องลูก เรื่องหลานตกเป็นทาสของนางเพื่อนแพงคือตัณหาราคะ และนางรื่นโรยเป็นทุกขเวทนา ไม่มีจบสิ้น
ปู่ก็เอาธงสามชายร่ายมนต์มากกว่าเก่า เขียนพระลอเจ้าอยู่กลาง เขียนสองนางแนบสองข้าง กอดเจ้าช้างรัดลึง ชักชึงเท้าชวนเต้า แล้วปู่เป่าตะเคียนใหญ่เก้าก้อม ใจสามาน ปลายไม้การก้มลง ปู่เอาธงปัก พักขึ้น ต้นไม้ฟื้นฟ้าฟั่น ใบไม้สั่นฟ้าฟัด ลัดลุกขึ้นยืนตรง ลมลิ้วธงทะทัด พัดถูกธงทะเท้า ลมสลาเสียวเฉียวฉิวปลิวกระพือ ยาอยู่ถูกพระรอท่านไทย ถนัดดังสองนางไร้ ลูกฮือแลเห็นอนงนา
หลังจากที่ปู่เจ้าสมิงพราย ทำของให้พระลอต้องมนแล้ว พระลอก็รู้สึกอยากจะตามไก่ฟ้าแสนงามนี้ไป แม้นายแก้วขวัญผู้เป็นพี่เลี้ยงได้เอ่ยเตือนสติห้ามปรามไว้แต่ก็สุดจะห้ามความหลงไหลนี้ได้ นายแก้วในขวัญเป็นสติและสัมปชัญญะเป็นธรรมะฝ่ายกุศล ที่อยู่ของนายแก้วขวัญจึงสะอาดโปร่งใส ทำให้มองเห็นอะไรอะไรได้ชัดเจน นายแก้วขวัญจึงทำให้พระรอมีบุคลิกที่งดงามมีความสำรวมที่พอดี แต่พระลอกลับไม่ค่อยเอาใจใส่นายแก้วในขวัญ ทำให้นายแก้วในขวัญอ่อนแรง หลวงพ่อมหาดิเรกได้กล่าวไว้ว่า สติปัญญาที่ยังฝึกไม่เข้มแข็งพอก็จะไม่พ้นกับอวิชชานายแก้วขวัญจึงไม่พ้นจากอำนาจมนต์ของปู่เจ้าสมิงพราย ไม่พ้นอำนาจเวทนาของนางรื่นโรยได้
บัดนั้นจึงสองนายถวายกรกฎ ปนมบังคมทูลบ่มิช้าว่า ข้าบทสวมชีพเจ้าจอมทวีปองค์การ พระภูบาลจะเต้าเข้ายังเมืองแมนสวง ข้าบาทยินยนชอบอย่าเยียวลอบไปเลย ควรเสวยสวัสดิ์คองข้าว ด้วยพระนามบุญเหลือเท้าท่านไทยชนนี ท่านเทิน
เมื่อสองพี่เลี้ยงแก้วขวัญ มิอาจต้านพลังแห่งนามรูปที่ถูกมนจนราวกับว่าเป็นจริง จึงกระสันดั้นด้นจะจับไก่ตัวนี้ให้ได้ แม้อันตรายคือต้องออกจากเมืองตัวเองคือแมนสวงไปยังเมืองสอง หลวงพ่อมหาดิเรกพุทธยานันโท ได้อธิบายถึงเมืองแมนสวงไว้ว่า แมนสวงคือชื่อของนิพพาน ใครได้อยู่ในแมนสวงแล้วก็จะไม่ทุกข์ดังคำล้านนาว่าฝนตกมาต้อง ฟ้าฮ้องมาถึง พระลอจึงตามไก่ล้ำแดนออกจากเมืองแมนสวงเข้าอย่างเมืองสองอย่างไม่รู้ตัว เรือนของพระเพื่อนพระแพง เป็นตัณหาและราคะ ความยั่วเย้านั้นถูกคลุมเครือด้วยม่านหมอกแห่งความงามน่าหลงไหล ทำให้เวทนาสำแดงออกมามากมาย พื้นเรือนของนางจึงมีทั้งเย็น ร้อนอ่อนแข็งทำให้ผู้มาเยือนติดอยู่ในความสนุกนี้จนมิอาจออกมาได้ ทุกเมืองมีลูกเท้าในมีมากมาย บ่เปรียบสองกษัตรีปี้น้อง พระแพงแม่สีสวัสดิ์ยิ่งคณนา พระเพื่อนชมยงย่องอยู่เพี้ยนดวงเดือน โฉมสองเมืองลงดินหยาดฟ้า งามเงื่ออัปสรอินสู่ล่า อย่าคิดอย่าควรถวิลถึงยากแลนา ชมยะแย้มทั่วล่า หน่อเท้ามีบุญ
พี่พบน้องเพียงแต่ ยามเดียว คือเชือกผสมสามเกลียว แฝดฟัน ดังลือจะพันเลี้ยว คืนจาก เรียมนา เจ้าจากเรียมจากกลั้น สวาดกลั้น ใจ ตาย
เมื่อพระลอไร้ในแก้วในขวัญอยู่ข้างกายแล้ว บัดนี้ จึงเสพสุขอยู่กับพระเพื่อนพระแพง คือความใคร่ ความอยาก ความดิ้นรนสนองมาจนได้ จนเกิดเป็นความเดือดร้อนตามมาอีกมากมาย และในที่สุด ก็ต้องกอดคอกันตายในห้องนั้น ครั้นตายก็เกิดขึ้นกับกัน เสวยพิภพสวงสวรรค์ฟากฟ้า เป็นคนและคนหยันลืออยู่พระเอ่ย จะอยู่บหันหน้าอยู่กล้าวแหนงตาย บ่เริ่มเสาสี่ไซจึงตาย เพื่อเผ่ากษัตริย์ลือผายจากไทย บดีลืมแก้วขวัญปี้เลี้ยงพระเอ่ย จึงรอดจากหลงได้ ไก่ฟ้า มนต์ดำ
การที่เรามาเจริญสติเพื่อมารู้จักขันธ์นั้นนี้เพื่อที่จะมาดับธาตุดับขันธ์นั้นนี้เราจะได้มาอยู่เมืองแมนสวงคือเมืองนิพพาน ดังนั้นเองในการที่เราทั้งหลายสติได้มาเจริญปัญญาในวันนี้ แล้วก็ได้มาฟังในสิ่งที่เรียกว่าในโอกาสพิเศษวันนี้อาตมาภาพขอมอบนะ ขอมอบ ธรรมเทศนาหรือคำบรรยายในวันนี้ให้กับพ่อทุกคนให้เอาไปคิดว่าเราจะมีสติปัญญาเป็นพ่อหรือเราจะมีปู่เจ้าสมิงพรายเป็นพ่อคืออวิชชาเป็นพ่อให้ไปคิดถ้าอยากจะมีสติปัญญาหรือมีพระพุทธเจ้าเป็นพ่อให้รีบมาเจริญวิปัสสนากรรมฐานด้วยการเจริญสติอย่างนี้ด้วยการเจริญปัญญาอย่างนี้ถ้าเราอยากจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาของปู่เจ้าสมิงพรายก็จงเป็นต่อไปไม่ว่าแต่ว่าเป็นทุกข์ตลอดไปทุกข์ตลอดชาติไม่มีที่สิ้นจบขอให้คุณพ่อทั้งหลายที่มีพระคุณต่อลูกนั้น จงได้รับสติและปัญญา จงได้รับคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วนำเอาสติปัญญาและคุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นี้ไปเป็นกำลังใจให้ดลบันดาล ดวงใจของพ่อทุกดวงหันมาศึกษา สติปัฏฐานสี่ให้สมบูรณ์แล้วพ่อทุกคนก็จะไปสู่สวรรค์นิพพานตั้งแต่บัดนี้ทุกคนทุกท่านเทอญ